การเปิดตัวของ All New Ford Ranger โฉมใหม่ เป็นสิ่งที่คาดหมายได้ไม่ยากว่า คู่แข่งรายอื่นๆในตลาด ย่อมมีแผนการรับมือไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง รวมถึง Toyota ที่เริ่มมีการขยับตัวก่อน ในตลาดสำคัญอย่างออสเตรเลีย ด้วยการเตรียมอัปเกรด Hilux รุ่นต่างๆในไลน์อัพ โดยจะเน้นไปที่รุ่น flagship เป็นหลัก และจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ภายในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ทำให้คนไทยได้ลุ้นกันต่อว่า จะมีการอัปเกรด Hilux Revo เหมือนกันกับออสเตรเลียด้วยหรือไม่ สำหรับตลาดแดนจิงโจ้ โตโยต้ามีแผนในการอัปเกรดครั้งใหญ่ให้กับรุ่น flagship ที่เป็นตัวชูโรงในตลาดแห่งนี้ นั่นก็คือรุ่น Vogue แต่อีกหนึ่งรุ่นอย่าง Rocket X Toyota จะแทนที่ด้วยรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อรุ่น โดยบริษัทเคลมว่ามันคือรุ่นออฟโรดระดับสุดยอด ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่านี่คือการประกาศท้ารบกับ Ranger Raptor โฉมใหม่อย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่า Hilux กำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านไปยังเจเนอเรชันใหม่ก็ตาม แต่ด้วยการเป็นเจ้าตลาดในออสเตรเลียมาอย่างยาวนาน โตโยต้าก็คงไม่ยอมที่จะปล่อยให้เกิดช่องว่าง ที่ทำให้ Ford Ranger สามารถฉวยโอกาสชิงส่วนแบ่งทางการตลาดไปได้ง่ายๆ สำหรับรุ่นย่อย Rogue โตโยต้าจะทำการเพิ่มความกว้างระยะฐานล้อขึ้นอีก 140 มิลลิเมตรทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมยกสูงอีก 20 มิลลิเมตร เพื่อเพิ่มความสามารถในการบุกตะลุยในแบบออฟโรดได้ดีขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้ายังได้รับการยกเครื่องใหม่ ที่มาพร้อมเหล็กกันโคลงหน้าที่ยาวขึ้น มีการปรับมุมโช้คอัพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ส่วนด้านหลังเพลาถูกขยายให้ยาวขึ้น damper ถูกติดตั้งให้ใกล้ล้อมากขึ้น มาพร้อมเหล็กกันโคลงหลังชุดใหม่ โดยโตโยต้าเคลมว่าการอัปเกรดเหล่านี้ช่วยรถมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นถึง 20% และมีการควบคุมการขับขี่ที่ดีขึ้น อีกอย่างที่สาวกรอคอยมานาน นั่นก็คือการอัปเกรดระบบห้ามล้อหลังให้เป็นแบบดิสเบรกเจาะรูระบายความร้อน ส่วนดิสเบรกหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 17 นิ้ว ในส่วนของรุ่นย่อยอื่นๆของ Hilux จะมีการอัปเกรดในบางจุด เช่น ล้อลอยขนาด 17 นิ้ว มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถ บางรุ่นก็จะมาพร้อมระบบเตือนจุดอับสายตาด้านข้าง ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลัง กล้องช่วยมองรอบคัน ไฟส่องสว่างใต้กระจกมองข้าง เป็นต้น สื่อบางสำนักในออสเตรเลียคาดเดาว่ารุ่นใหม่ที่จะมาแทน Rocket X ก็อาจจะเป็นรุ่น GR Sport เหมือนที่เปิดตัวไปแล้วในหลายประเทศ แต่ต้องเข้าใจว่าแม้ว่าชื่อจะเหมือนกัน แต่คุณสมบัติทางด้านเทคนิคของ GR Sport ในแต่ละประเทศจะแตกต่างกันไป ซึ่งสำหรับตลาดสำคัญอย่างออสเตรเลีย ที่เน้นจำหน่ายรถกระบะสมรรถนะสูงเป็นหลัก เชื่อว่า Toyota น่าจะจัดเต็มในการอัปเกรด ที่อาจจะบอกได้ว่าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนการเปลี่ยนเจเนอเรชันก็ว่าได้ ส่วนในเมืองไทย โตโยต้าจะทำการอัปเกรดได้ในระดับใด ต้องมาลุ้นกันอีกที พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ